ขนาดเรานั่งอยู่เฉยๆสักพักนึงเนี่ย
ครับ
ลุกขึ้นอ่ะมันยังตึงเลย
อืม
เออนับอะไรกับการอยู่เฉยๆ immobilize หรือการใส่เฝือกล็อกข้อไว้แน่นๆอย่างเงี้ยเดือนสองเดือนมันไม่มีทางกลับมาปกติได้อยู่แล้ว ปัญหาหลังจากถอดเฝือกอ่ะเราเจอได้หลายแบบเลยโหเราเดินนะแต่เราพึ่งแต่เนี่ยเป็นคนไข้วัยสามสิบที่ผ่าเข่ามาแต่ว่าพึ่งแต่คลัชตลอดเวลาหลังจากออกมาเนี่ยการลงน้ำหนักที่เท้าอ่ะมันจะสอนสิ่งที่ผิดให้กับสมองเราคราวนี้การกลับมาเดินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ปกติเร็วเท่าการที่เราพยายามจะไปสมมติเป็นคลัชนะคะแต่ว่าถ้าสูงไปเกิดอะไรขึ้นเวลาค้ำอย่างเงี้ยมันค้ำที่รักแร้ใช่ไหมคะรักแร้นี่เป็นทางผ่านเส้นประสาทเยอะแยะเลยคราวนี้ถ้าสูงไปค้ำปุ๊บขาอาจจะดีขึ้นนะมันลดโหลดเยอะเลยคราวนี้ชาแล้วลงแขนเลยมือกระโดดไม่ได้เลยเพราะว่าเส้นประสาทมันเยอะเตี้ยไปเกิดอะไรขึ้นคนเราเวลาที่เดินแล้วพยายามจะค้ำเตี้ยไปค่อมอย่างนี้ฝึกเดินในท่านี้การลงน้ำหนักก็ไม่ปกติ
อืม ครับ อืมอืม ชาแขนอ๋อ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยในรายการที่จะพาทุกท่านพบกับสาระด้านสุขภาพ รอยยิ้มพร้อมแง่คิดผ่านมุมมองแขกรับเชิญ ผมดรกายภาพบำบัดนันท์อุดมเฉลิมพัฒน์
และผมนักกายภาพบำบัดพงศธรและไมเกตนะครับ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากนักกายภาพบำบัดดุสิตาสุขเจริญนะครับ หรือว่าน้องนิ้งนะครับ มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองในรายการคุยกันเองนะครับผม วันนี้นะครับเราก็มาในหัวข้อที่ชื่อว่ากระดูกหักถอดเฝือกแล้วปัญหาอาจจะยังไม่จบครับพี่นัน
เนาะซึ่งแบบเฮ้ยคำเนี้ยได้ยินแล้วก็งงทำไมยังไม่จบอีกครับพี่ฟิวเพราะว่า
อ่าเพราะว่าแบบว่ามันดูถอดเฝือกแล้วก็น่าจะจบนี่ใช่ไหม
ก็จบจบไปแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะให้แบบน้องนิ้งนะฮะมาอธิบายว่าคำว่าถอดเฝือกแล้วปัญหาอาจจะยังไม่จบเนี่ยเรามาขยายความแลกเปลี่ยนมุมมองกันว่ามันไม่จบยังไงครับน้องนิ้ง
อืมเพราะว่าคนทั่วไปอะคิดว่าพอกระดูกหักปุ๊บไปใส่เฝือกหรือผ่าดามเหล็กปุ๊บใส่เฝือกอะไรเรียบร้อยสองเดือนมั่งสามเดือนมั่งพอถอดปุ๊บก็จะกลับมาอย่างข้อเท้าก็จะกลับมาเดินกลับมาวิ่งปกติข้อมือกลับมาใช้งานได้ปกติแต่ในความเป็นจริงแล้วอะในฐานะนักกายภาพบำบัดเนาะพี่นันเราเจอคนไข้มาเยอะเพราะฉะนั้นขนาดเรานั่งอยู่เฉยๆสักพักนึงเนี่ย
ครับ ครับ
ลุกขึ้นอะมันยังตึงเลย
อืม
เออนับอะไรกับการอยู่เฉยๆ immobilize หรือการใส่เฝือกล็อกข้อไว้แน่นๆอย่างเงี้ยเดือนสองเดือนมันไม่มีทางกลับมาปกติได้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นปัญหาหลังจากถอดเฝือกอะเราเจอได้หลายแบบเลยอย่างเช่นอะใส่เฝือกล็อกข้อมืออย่างเงี้ยใส่ไปสักพักนึงพอถอดปุ๊บแทนที่เราจะสามารถกระดกข้อมือได้ปกติหรือว่ามีมุมองศาการเคลื่อนไหวมีแรงได้ปกติจะค้นพบว่าอ้าวคนไข้ข้อมือติดแล้ว
อืม อ่า
โอ้ใส่เฝือกไปไม่กี่สัปดาห์ข้อมือก็ติด ข้อมือกำไม่ได้ ไม่มีแรง หรือบางที ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ขยับนานๆแล้วเฝือกมันรัดมากๆ เส้นประสาทมีปัญหา อ้าว อยู่ดีๆ วีคเลย ไม่มีแรงที่จะกำมือหรือกระดกข้อมือขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
เจอได้บ่อยมากเลยค่ะ คราวนี้ปัญหาของส่วนล่างก็มี ถ้าคนไข้ผ่าขาผ่าข้อสะโพกอะไรมาอย่างเงี้ย กลับไปเดินได้ไม่ปกติ บางคนกระเพกมาเลย เราไม่สามารถการันตีได้ว่าแค่ใส่เฝือกเฉยๆ หรือว่าแค่ผ่าตัดกระดูกเชื่อมสมบูรณ์แล้วนะ แล้วฟังก์ชันมันจะเดินมันจะขยับได้อย่างปกติค่ะ อืม
อืมก็ถือว่าแบบว่ามันคือเป็นเหมือนปัญหาที่ซ่อนอยู่ในเอ่อห้ลังจากการถอดเฝือกเนาะว่าแบบว่าแค่กระดูกติดแล้วเนี่ยการที่เอาออกเอาเฝือกเราออกมาแล้วเนี่ยปัญหามันก็ยังมีอย่างอื่นที่ต้องต้องดูแล
โอ อืม มี แล้วมีแน่นอนด้วย
นะครับ
ถ้าไม่ทำอะไรเลยอืม
เอ่อ อืมเมื่อกี้เห็นน้องนิ้งบอกว่าแบบมีเบื้องต้นก็คือมีเรื่องเรื่องของข้อติดเนาะ
อืม
มีในเรื่องของความแข็งแรงที่อาจจะยังไม่เท่าเดิมมีในเรื่องของแบบระบบประสาทที่แบบบางทีอาจจะโดนกดทับเนาะมีชามีอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าเป็นปัญหาที่ซ่อนอยู่พวกเนี้ยครับเอ่อหลายคนชอบถามเลยว่าถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยครับมันจะกลับมาได้เองไหมหรือมันจะกลับมาดีได้เหมือนเดิมไหมครับคุณนิ้ง
อืมอืมหมายถึงว่าสมมุติว่าถอดเฝือกปุ๊บ กลับมาฟังก์ชันไม่ปกติเนาะ แต่เราก็ปล่อยมันไปไว้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มันแทบจะไม่มีทางเลยที่จะกลับมาได้ปกติ
ครับ
กลับมาเดินได้ปกติ หรือกลับมาฟังก์ชันปกติ ถ้าไม่ rehab หรือว่าไม่ exercise เพื่อฟื้นฟูทำให้มันกลับมาฟังก์ชันเดิมได้นะคะ เพราะฉะนั้น exercise หรือว่าการ rehab มันเลยเป็น part ใหญ่มาก หลังจากกระดูกหักแล้วติดแล้วเนาะ อืม
อืมลองลองแบบลงรายละเอียดได้ไหมครับเช่นแบบว่า
อืม
คำว่าแบบมันเอ่อปัญหาพวกแบบว่าที่เราไม่ทำแล้วเนี่ยมันจะมีผลยังไงบ้างเช่นมันจะแย่ขึ้นไหมหรือว่าจะอยู่เท่านี้แหละบางคนบอกว่าเราไม่ทำแต่ว่าอยู่เท่านี้เราอยู่ได้นี่เราก็ยังเดินได้เนี่ยมันมันจะมีอะไรที่มันจะดูซีเรียสขึ้นหลังจากที่เราปล่อยไว้ไหมครับ
อืมอืม อืม อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่าคนไข้ข้อสะโพกหัก เออ อาม่าล้มมาที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ไปผ่าตัดเรียบร้อยแล้วแหละ งดเดินในช่วงเวลาหนึ่งที่คุณหมอกำหนดไว้ กลับมาเดินได้บ้าง แต่ยังไม่ปกติ การลงน้ำหนักสองข้างไม่เท่ากัน มีเจ็บนิดๆแหละ การลงน้ำหนักไม่ปกติ สิ่งเนี้ยสามารถ lead หรือว่านำไปสู่สิ่งอื่นที่มันร้ายแรงกว่าได้ เช่น ปัญหาง่ายๆเลยคือ อ้าว ถ้าเกิดสมมติว่ามันลงน้ำหนักสองข้างไม่เท่ากัน อีกข้างนึงเป็นยังไง หลังเป็นยังไง หรือส่วนอื่นๆที่มันต้องมาแบกรับหน้าที่แทนส่วนที่มันหายไป หรือความแข็งแรงที่มันหายไปอย่างเงี้ยค่ะ มันเจอปัญหาอื่นๆได้ทั้งความเจ็บที่ค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ ร่างกายคนเราเวลามันไม่อยู่ใน balance ยังไงก็จะมีส่วนที่ทำงานเพิ่มขึ้นและต้องเจ็บแทน
อืม
นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ mental health
ครับ
คนเราเวลาไม่ return to function มันใช้ชีวิตได้ไหม มันใช้ชีวิตได้แน่นอน ก็ยังพอเดินได้แหละ แค่ไม่เหมือนเดิม คราวนี้สุขภาพจิตของคนไข้ก็จะไม่กลับมาเหมือนเดิม มีความ fear of movement มีความกลัวต่างๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่ดีเท่าเรากลับมาให้มากที่สุด ใกล้เคียงเดิมมากที่สุดที่สามารถเป็นไปได้ อืม ดีกว่า
อืม นะครับ
อืม
เนาะ
เมื่อกี้พูดถึงเคสแบบอาม่าเนาะที่แบบ
อืม
อาจจะล้มแล้วข้อสะโพกหักแล้วก็อาจจะต้องแบบเปลี่ยนข้อหรือ fix เหล็กหรือใส่เหล็กเนาะทีนี้แล้วคนหนุ่มสาวล่ะมัน
อืม
จะกลับไปทำอะไรอย่างนี้เลยได้ไหมฟังก์ชันเขาจะปกติเลยไหม
อืม
สมมุติถ้าไม่ใช่ผู้สูงอายุอะครับ
อืมอย่างที่บอกอะค่ะการอยู่ท่าเดิมนาน immobilize นานๆอะยังไงการกลับ return to function อะมันกลับมาได้ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วถ้าเราไม่ rehab
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าโอ้คนทั่วไปนี่แหละไปล้มมือกระแทกปุ๊บข้อมือหักส่วนปลายเนี่ยกระดกข้อมือไม่ได้เท่าเดิมคนเราสมมติว่า ทุกครั้งที่ค้ำยันมีความแปลบเกิดขึ้นหรือว่าโอ้มันเจ็บทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะเราจะใช้ชีวิตอยู่สมมติเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะใช้ชีวิตอยู่อีกสี่สิบปีกับสิ่งเนี้ยที่มันไม่กลับมาค่ะมันก็จะค่อนข้างเศร้าอยู่เนาะอาจจะไม่กลับมาโดยสมบูรณ์ได้ค่ะอืม
อืม เนาะก็ถ้าโดยรวมไม่ว่าจะแบบเกี่ยวกับอายุหรืออะไรก็ตามเนาะมันใช่
อืมทุกเพศทุกวัยจริงๆ
มันก็จะมีปัญหาตามมาไม่มากก็น้อยขึ้นอยู่ว่าปัญหานั้นนะจะรบกวนเขามากน้อยแค่ไหนรวมถึงปัญหานั้นก็อาจจะส่งผลทำให้มีอย่างอื่นตามมาได้อีกเนาะ
อืม จริง อืม
อืม
อย่างเคสอาม่าเมื่อกี้ก็อาจจะทำให้เดินไปเยอะๆอะไปปวดขาอีกข้างหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าข้างนี้เขาไม่ค่อยอยากลงน้ำหนักเท่าไหร่
ใช่ อืม อืม อืม
ใช่ไหมหรือไป
ใช่ค่ะ
ใช้ตัวอื่นชดเชย
ครับ
ที่ทำให้เกิดอาการอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
อืม เรายิ่งหนักนะพี่นันถ้าเป็นแบบพวกเส้นประสาทอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าฟังก์ชันมันเสียเส้นประสาทมันโดนรบกวนมากๆแล้วมันไม่กลับมาอีกเลยอย่างเงี้ยคือ
อืม
อืม
ไม่มีแรงถาวรอืมอาจจะดูน่ากลัวแต่ว่าอาจจะไม่มีแรงตลอดไปอย่างเงี้ยมันก็ดูน่าเศร้าอยู่เนาะ
อืม
อืมครับ
เออ ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นแบบว่าการที่เราปล่อยไว้เนี่ยบางทีมันเป็นแบบเหมือนกับความคิดที่มันแบบอ่าไม่ถูกต้องเนาะ
อืมยังไม่ถูก
ว่าแบบว่าเราเดี๋ยวหายเองเดี๋ยวยิ่งเดินใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวหายเองอย่างเงี้ยบางทีบางคนมีความเชื่ออย่างนั้นมันก็จะทำให้เราขาด
อืม
เขาเรียกว่าการที่เราจะได้ดีกว่านั้น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เนาะบางบางคนบางบางคนคนไข้เขาจะบอกว่าเออเดินทุกวันเดี๋ยวก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่เข้าใจตรงนี้นะเราก็ต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจก่อนว่าอืมมันสำคัญนะครับในส่วนของ
อืม อืม
การที่เราได้มาแก้ไขหลังจากถอดเฝือกนะครับ
อืม
ทีนี้ ลองลองลงเจาะลึกไปนอกจากหลังจากที่เรากระดูกหักหรือใส่เฝือกแล้วเนี่ยครับวิธีการที่นักกายภาพเนี่ยดูแล ผู้ป่วยคนหนึ่งอะหลังจากที่ถอดเฝือกมาแล้วเนี่ยเราแบบว่าสามารถแบ่งระยะได้ไหมว่าช่วงแรกเราอยากดูเรื่องอะไรแล้วหลังๆเราช่วยเหลือได้ยังไงบ้างสมมติว่าข้อไม่ติดแล้วเนี่ยหรือว่าเราแก้ตรงเรื่องของ
อืม อืม
ข้อที่ยึดในแต่ละอันเรียบร้อยเราต้องดูตรงไหนอีกบ้างครับผม
อืมความจริงแล้วงานของกายภาพมันเริ่มต้นตั้งแต่อยู่ในเฝือกเลยเนาะพี่ฟิวคือ
อืมดึงตั้งแต่อยู่ในเฝือกเลยเนาะอืม
โอ้ตอนที่อยู่ในเฝือกอะ เรายังไม่ได้ขยับเนาะมีเฝือกล็อกอยู่ตอนมีความเป็นไปได้ว่าพอเราอยู่ในเฝือกนานๆแล้วกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงเราไม่ได้ใช้อะแขนมันล็อกไว้อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ใช้คราวนี้มันเสี่ยงที่กล้ามเนื้อจะฝ่อลีบปกติแล้วเราสามารถเอ็กซ์ไซส์ในเฝือกก็ได้บางท่า
ครับ อืมเอ็กซ์ไซส์ในเฝือกครับ
เนาะอย่างเช่นนักกายภาพจะให้เกร็งในเฝือกเพื่อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมวลกล้ามเนื้อมันยังอยู่มีการใช้งานอยู่พอถอดเฝือกปุ๊บมันจะได้กลับมา
อืม
ใช่ไหมคะคราวนี้หลังถอดเฝือกปุ๊บปัญหาอย่างที่บอกมีหลายอย่างเราตรวจตั้งแต่นี่เลยการรับสัมผัสมันปกติไหมเส้นประสาทมันปกติหรือเปล่าแรงมันยังมีอยู่ไหมคราวนี้มีแรงแล้วมุมพิสัยข้อที่มันต้องกระดกได้กระดกลงเหยียดหรืองอเนี่ยมันกลับมาเท่าเดิมหรือเปล่าพอเราวิเคราะห์ว่าเอ้ยปัญหาคนไข้อยู่ตรงไหนเราก็เลย
อืม
จะได้เจาะไปอย่างนี้เคส by case มันถึง เอ๊ะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเดี๋ยวมันก็ดีอันนี้ไม่มีจริงเนาะมันก็เลยต้องมีการอ่ะตรวจว่ามีโครงสร้างไหนที่มีปัญหาบ้างเนาะพอมีปุ๊บเราแก้สิ่งนั้นแล้วค่อยกลับไปสู่ฟังก์ชันปกติเช่นโอ้ถ้าเป็นคนปกตินะโอเคมุมมาแรงมาเท่าอีกข้างหนึ่งถือว่าใช้ได้ถ้าเป็นนักกีฬามุมมาแรงมาฟังก์ชันมาไหมถ้าเป็นนักวิ่งวิ่งได้เท่าเดิมไหมวิ่งได้ปกติหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นงานของกายภาพที่ต้องทำเพราะฉะนั้นมันเลยไม่ใช่แค่ตัวเลือกว่าเอ๊ะมาทำกายภาพบำบัดดีไหมแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องทำเลยไม่งั้นฟังก์ชันมันเสียเนาะอืม
อืม อืม ผมก็ถือว่าเหมือน เหมือนเปิดมุมมองว่าทำไมการฟื้นฟูเนาะ หลังจากที่มีการผ่าตัดใส่เหล็กหรือกระดูกหักหรือเราดามเฝือกอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะครับ
อืม
ถือเป็นเรื่องสำคัญแล้วนิ้งเน้นย้ำเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำเนาะต้อง
จริง
เนาะ
ทำ
คือบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำก็กลับไปทำได้ปกติแต่ว่าคือด้วยสายตาถ้าเราไปมองอ่ะมันไม่ปกติหรอกมันมีความผิด
อืม
อืม
ปกติซ่อนอยู่เพียงแต่แค่ว่า
อืม ใช่
เขาอาจจะไม่เห็นเพราะว่าเขาไม่รู้
อืม
อืม
ว่าโดยปกติของมนุษย์เวลาเราเปรียบเทียบอ่ะมันเป็นยังไงเพราะว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้เรียนรู้การตรวจตรงนี้
อ่าในใน ใน
เออ
มา
สายตาของคนธรรมดาแต่
อาจจะรู้สึกว่าฉันก็ทำได้นะมันก็ปกติเออ
ก็เดินได้นี่เออ
โอ้แต่เดินเบ้มาเลยนะ
แต่พอ อ่าพอ
เออ
เออ
นักกายภาพเห็นปุ๊บมันก็จะมีความผิดปกติซ่อนอยู่ซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียอะไรบางอย่างใน
ใช่
อืม
ระยะยาวได้
หรือไม่ก็อาจจะเคยเจอแบบว่าเดินตามท้องตลาดแล้วนักกายภาพสายตาแหลมคมว่าเดินมา
ใช่ไหมครับ
อืม
ปุ๊บแล้วทักว่าขาข้างนี้เคยเจ็บมาใช่ไหมครับ อาจจะเจอบ่อยว่าแบบเฮ้ยรู้ได้ยังไง
อย่าง อย่างกับหมอดู
เพราะบางทีเรื่องเกี่ยวกับอ่า movement เนาะที่มันเปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่เราเคยได้รับเอ่อการผ่าหรือใส่เฝือกแล้วเนี่ยมันเห็นได้ชัดจากท่าที่ผิดแปลกไป
อืม
เพราะฉะนั้นนักกายภาพไม่ใช่หมอดู แต่ว่าเขาเห็นการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเรา
อืม
เขาก็เลยทักด้วยความเป็นห่วงเป็นใย <laughs> นะครับผม บางทีใครมีเพื่อนเป็นนักกายภาพก็อาจจะเจอว่าเอ๊ะคนนี้น่าจะเจ็บอันนี้มาก่อน
อืม
เขาดูจากอะไรดูจากพวกนี้แหละครับ ที่เราอาจจะฟื้นฟูได้ไม่ไม่ดีพอ อ่า มันยังเหลือปัญหาให้ซ่อนอยู่นะครับ
อืม ใช่แล้วมันง่ายมากที่จะคิดว่าอุ๊ยกระดูกหักผ่าซ่อมแล้วดามแล้วมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับ อืม
อืมแต่ว่าร่างกายคนเรามันไม่ใช่เครื่องจักรอะค่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าแบบขันน็อตเข้าไปแล้วมันจะปกติเพราะว่าการการ
ครับ อืม
interfere การกรีดเข้าไปการล็อกมันไว้นิ่งๆเนี่ยมันมีผลต่อองค์รวมเนาะร่างกายคนเราเหมือนเฟืองอันนึงมันพังอีกอันนึงมันต้องมันต้องชดเชยอะค่ะเพราะฉะนั้นใส่เฝือกเสร็จแล้วก็ rehab
อืม
อืมด้วย
ดีเลยครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าต้องทำนะครับทีนี้เมื่อกี้เห็นนิ้งพูดถึงเรื่องแบบว่าการที่อยู่ในเฝือกก็ทำกายภาพ
อืม
เอ่อได้เลยตั้งแต่ว่าเกร็งให้กล้ามเนื้อมันไม่หายไปทีเนี้ย
อืม อืม
ตอนช่วงที่เราใส่เฝือกเนี่ยครับ เอ่อ มันก็มีในส่วนของอุปกรณ์เนาะที่เราจะต้องใช้ร่วมด้วยกับการใส่เฝือกเนาะ เช่นแบบว่าคนที่เขาขาเจ็บอย่างเงี้ย
อืม
หรือใส่เฝือกไว้เนี่ยบางทีมันยังเดินลงน้ำหนักไม่ได้ ถ้าเกิดเราถอดเฝือกหมดแล้วเราเดินไม่เท่ากันอย่างเงี้ย มันอุปกรณ์ช่วยเดินมีผลไหมครับที่จะช่วยเรื่องตรงนี้
อุปกรณ์ช่วยเดินหมายถึงว่าโอเคพอหลังถอดเฝือกปุ๊บ
มันสำคัญไหมเออ ใช่
ใช้ไม้เท้าซะหน่อยหรือใช้
เออใช่
walker ซะหน่อยได้ไหมอืม
อ่า มันสำคัญไหมจำเป็นไหม หรือว่ายังไงดี
อืม เออของหญิงเองอะประเมินว่าแล้วแต่กรณีถ้าเกิดสมมติว่าโหการลุกขึ้นยืนมันลำบากหรือว่าเดินในช่วงแรกๆอะมันลำบากมากอย่างเช่นอาม่าหรืออย่างเช่นคนที่โอเคเพิ่งผ่าเข่ามาการเดินมันยังยากมากเนี่ยคุณหมอหรือนักกายภาพอาจจะแนะนำให้ใช้
ครับ
gait aid gait aid คืออุปกรณ์ช่วยเดินเนาะ
ครับ
บ้างเพื่อทำให้เขาเรียกว่า early ambulation คือการขยับให้เร็วที่สุดเพราะการขยับให้เร็วที่สุดเนี่ยทำให้ฟังก์ชันมันกลับมาเร็วเนาะอาจจะใช้ได้แต่ว่าในความคิดของหญิงเนี่ยน้อยที่สุดให้มันกลับ return to function ให้ได้มากที่สุดเร็วที่สุดงั้นถ้าเกิดสมมุติว่าโหเราเดินนะแต่เราพึ่งแต่เนี่ย เป็นคนไข้วัยสามสิบที่ผ่าเข่ามาแต่ว่าพึ่งแต่คลัชตลอดเวลาหลังจากออกมาเนี่ยการลงน้ำหนักที่เท้าอ่ะมันจะสอนสิ่งที่ผิดให้กับสมองเราคราวนี้การกลับมาเดินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ปกติเร็วเท่าการที่เราพยายามจะลด
อืม
gait aid และเดินด้วยตัวเองให้ได้มากที่สุดมากกว่า
อืม
แต่แล้วแต่กรณีนะคะสมมติว่าโอ้ช่วงแรกๆมัน weak มากจริงๆมันไม่ขยับเลยมันยากมากหรือว่าการกลัวมันเยอะอะเราทำยังไงก็ได้ให้ early ambulation มันเกิดขึ้นได้ที่สุดก็ต้องใช้ในช่วงแรกจริงๆเนาะ
อืม ก็คือเหมือนกับว่ามันมีความสำคัญตั้งแต่ถอดออกมาเลยเพื่อให้เลือกให้เหมาะสม
มี มี
บางคน
อืม
เลือกใช้มากเกินไป ก็อาจจะเจอปัญหาว่าการเดินแบบปกติก็จะมาช้า
อืม
หรือว่าเราต้องพึ่งพาอุปกรณ์ตัวนั้นเกินความจำเป็น
ใช่ อืม อืม
ในส่วนของเคสที่แบบพยายามไม่ใช้เลย เพราะว่าอยากจะเดินให้ใกล้เคียงปกติที่สุดเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้เลยแล้วมันลงน้ำหนักมากกว่าปกติ หรือว่ายังไม่แข็งแรงเพียงพอแล้วเราไม่ได้ใช้ตรงนี้ช่วยเลยเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้เสี่ยงที่จะเกิดการผิดปกติ
อันนั้นก็อันตรายอืม
ได้หรือว่าเสี่ยงล้มกลับมาหักอีกก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องมีแบบว่าการประเมินที่เหมาะสมเนาะ
ใช่
จากทั้ง
อืม
เอ่อ ผู้รักษาและจากแพทย์หรือว่านักกายภาพบำบัดเพื่อช่วยเรื่องประเมินเนาะ ทีนี้ต่อให้เลือกถูกแล้วเนี่ย
อืม
เหมือนทราบมาว่าขนาดก็มีผลถูกไหมครับ เช่นสมมุติว่าเราตัวสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ อีกคนนึงสูง
มี
หนึ่งร้อยหกสิบเราเห็นว่าคนนี้เคยขาหักมาก่อน
มี
เรามีคัดอยู่ที่บ้าน
อืม
คัดนี่คือไม้ ไม้ ไม้ที่หนีบรักแร้เนาะอ่า
ไม่เอออีนี้
แล้วก็บอกว่า เฮ้ย เธอไม่ต้องซื้อ ฉันเอา ฉันเคยใช้ ตอนนี้ฉันไม่ใช้แล้ว ฉันเอาของฉันให้เธอยืม อย่างเงี้ย
เออ
มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับ กับว่าการเครื่องช่วยเดินครับ
ความจริงเออความจริงเจอบ่อย
เจอบ่อยเลยใช่ใช่
อืมแบบว่า ขาพลิกมา
ครับ
ขาหักมาเพื่อนมีพอดียืมของฉันไปสิคราวเนี้ยปัญหามีสองอย่างคือเตี้ยไปกับสูงไปสมมติเป็นครัชนะคะหรือ walker ก็ตาม
อ่า อ่าถ้าพอ ถ้าพอดีก็คือโอเค
ถ้าพอดีโอเคถ้าพอดีโอเคถ้าฟิตโอเคแต่ว่าถ้าสูงไปเกิดอะไรขึ้นเวลาค้ำอย่างเงี้ยมันค้ำที่รักแร้ใช่ไหมคะรักแร้นี่เป็นทางผ่านเส้นประสาทเยอะแยะเลย
ครับ อืม อืม
ถ้าสูงไปค้ำปุ๊บขาอาจจะดีขึ้นนะมันลด load เยอะเลยคราวนี้ชาแล้วลงแขนเลยมือกระโดดไม่ได้เลยเพราะว่าเส้นประสาทมันเยอะเตี้ยไปเกิดอะไรขึ้นคนเราเวลาที่เดินแล้วพยายามจะค้ำเตี้ยไปค่อมอย่างนี้ฝึกเดินในท่านี้การลงน้ำหนักก็ไม่ปกติอืมการเดินก็ไม่ปกติแถมช่วยได้น้อยด้วยเพราะฉะนั้นการ
ชาแขนอ๋อ อืม
fitting อุปกรณ์พวกนี้เป็นเรื่องสำคัญอืม ถ้ามีโอกาสเลือกที่เหมาะสมเลือกโดยผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุดไปยืมของเพื่อนหรือว่าของคนอื่นมาใช้มันจะเป็นกล่องสุ่มนิดนึงเนาะ
อืม
เออไม่รู้ว่าฟิตพอดีหรือเปล่ายิ่งผู้สูงอายุที่ต้องใช้ walker อย่างเงี้ยบางทีถ้ามันเตี้ยเกินอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแทนที่จะดีก็อันตรายไปอีกเนาะอืม
อืมก็แสดงว่าหลังจากถอดเฝือกมาแล้วเนี่ยนอกจากเลือกให้ถูกประเภทแล้วเนี่ยก็ต้องเลือก
อืม
sizing ให้ถูกด้วยเออ
เออความสูงกับไซส์ต้องพอดีค่ะ
ใช่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาอีกเช่นแบบว่าถอดเฝือกแล้วให้ลงให้ฝึกเดินคุณหมอให้ฝึกเดินเนาะนักกายภาพให้ฝึกเดินแต่ว่าไปยืมอุปกรณ์การเดินของเพื่อนมามากด
อืม อืม
sizing อย่างที่คุณนิ้งบอกเลยว่ามันไม่พอดีกลายเป็นว่าได้ปัญหา
อืม มันกล่องสุ่ม
<laughs> ปัญหาอื่นเพิ่มเติมมาลงหนักดีขึ้นแต่ชาแขนแล้วเป็นตัวอย่างเบื้องต้นเนาะ
<chuckles> ใช
นะครับเพราะ
่
อืม
ฉะนั้นการที่เรามีเพื่อนหวังดีเราต้องดูให้ก่อนว่าเพื่อนเนี่ย
อืม
sizing เนี่ยใกล้เคียงเราไหมหรือถ้าเกิดเราได้รับมาแล้วเนี่ยเราไปเช็คกับผู้เชี่ยวชาญก็ได้ให้เขาช่วยปรับให้หน่อยนะครับว่าเรามีสิ่งสิ่งนี้แล้วเนี่ยบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่แต่ว่ามันต้องปรับให้พอดีกับเราแต่ว่าบางเคสบางกรณีที่มันต่างกันเยอะมากจริงไม่ต้องไปเสียดายตัวเงินที่จะซื้อนะครับบางทีเราซื้อมาแล้วเราได้คุณภาพชีวิตการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็คุ้มกว่าการที่เราไปทนใช้แบบผิดๆเรียนรู้การเคลื่อนไหวแบบผิดๆแล้วทำให้บาดเจ็บซ้ำหรือว่าได้ของแถมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
อืม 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 ใช่
มาก็ได้นะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ฟิวคือไม่ใช่ว่ากระดูกหักเหมือนกันจะต้องใช้เกรดเอทเหมือนกัน
นะครับ
อ่านี่ก็เรื่องนึงเลยอืม
เออ บางเคสผ่าเข่ากระดูกแตกเหมือนกันเลยบางเคสคุณหมอให้ลงน้ำหนักได้ทันที
อืม
ถอดปุ๊บลงเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เดินได้เลยบางเคสขอยั้งไว้ก่อนเออขอ partial weight bearing คือลงบางส่วนใช้เครื่องเครื่องมือช่วยใช้ crutches ช่วยใช้ cane ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าโอ้เพื่อนกระดูกหักเพื่อนไม่ใช้ crutches เลยคุณหมอบอกว่าให้เราใช้เราไม่ใช้ดีกว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้เนาะบางทีมันอันตรายอ่ะอืมก็เพราะฉะนั้นต้องดูเคส
อืม
by case เนาะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
เนาะหรือช่วง
อืม
อืม
ไม่ถอดก็ตามจริงก็ต้องถามคุณหมอเป็นหลักเลยว่า
ใช่พี่นัน
จะ on weight ได้เท่าไหร่เนาะกี่เปอร์เซ็นต์จะแค่ partial หรือว่าไม่ให้ลงเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วอ่ะคืออย่างที่บอกแหละเราพยายาม
ใช่ ใช่สำคัญมาก ใช่
early ambulation ด้วยการใช้ gait aid แต่ว่าถ้าคุณหมอไม่ให้ลงน้ำหนักเลยโดยส่วนใหญ่อะเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นพวกขาเราจะเจอว่าเขาจะใส่พวกแบบเป็นพวกเออเป็นแอร์เนาะ
อืม อ่า
อ่าตัวรับน้ำหนักทดแทนมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบเป็นเป็น
ไปเลย
ถูกรองเท้าอวกาศ
cast
รองเท้าอากาศ
อ่าเป็น cast
รองเท้า
air cast ไป
แบบ
อวกาศ
เลย
ใส่ลมแล้วก็เดินได้เลยเพราะว่ามันรับน้ำหนักชดเชยอยู่แล้วนะครับเพื่อให้เขารีบแบบ
อืม
early ambulation
มันมีเคสที่คุณหมอไม่ให้ลงนะคนไข้เนี่ยคุณหมอไม่ให้ลงเลยแต่ว่าฝืนลงกระดูกไม่ติด
อืม อืม
ผ่าใหม่
หรือติดหรือติดแบบผิดรูป
ไม่คุ้ม เออ
อืมมีสองอย่าง
ฟิวส์ไปแบบผิดรูปอย่างนี้อันตรายเนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องฟังความของคุณหมอด้วยว่าคุณหมอยังไงบางทีว่าเราแบบว่าถึกทนเราลง
อืม ใช่ โอ
บางอ้ย่างมันเป็นที่ความรู้สึกไม่ได้ว่าแบบฉันเดินได้ฉันไม่เจ็บแต่ว่าบางทีผลที่ตามมาครับเราอยากจะเร่งมากๆ
ใช่
อืม
โดยที่บางทีระยะของของโรคเนาะมันต้องรอ
อืม
โครงสร้างมันต้องใช้เวลาซ่อมแซมแต่ถ้าเกิดเราใช้ใจอย่างเดียวไม่ได้ใช้ ในส่วนของ อ่า ความเชี่ยวชาญของบุคลากรเลยเนี่ยบางทีอาจจะได้ของแถมที่ไม่ดีเหมือนกัน
อืม
ใช่เพราะว่า
จริง
อืม
นักกายภาพเองก็ยังต้องประเมินเลยว่าแบบกระดูกติดหรือยัง
ใช
ใช
แล้วเราก็ต้องถา
่
่
มย้อนกลับไปว่าคุณหมออ่ะให้ลงน้ำหนักที่เท่าไหร่เพราะว่าเราเองดูจากภายนอกเองอ่ะมันก็ตัดสินใจยาก
ใช่ ใช่
เนาะเราก็ต้องแบบ safe ไว้ก่อนให้ปลอดภัยสำหรับตัวกระดูกเขาว่าตอนนี้มันลงน้ำหนักได้แค่ไหน
ใช่ อืมแต่ถ้าลงได้สัญญาจะพาลงแบบสุดๆ
อืม เออ เพราะว่าจะทำให้พัฒนากลับสู่ฟังก์ชันได้เร็วขึ้นแต่อยู่ในข้อจำกัดที่
ใช่ อยู่ในข้อจำกัดแน่นอน
ที่ที่ในการรักษา โอเคนะครับแล้วทีนี้มันมีคำถามที่แบบว่า
อืมโอเคค่ะ
อันนี้อาจจะถามแบบเพิ่มเติมนิดนึงว่า
อืม
บางทีบางเคสเนี่ย คุณหมอเขาใส่เหล็กไว้ แล้วเขาต้องเอาเหล็กออก
อืม
อ่า กับบางเคสที่แบบว่าใส่เหล็กแล้ว แล้วคุณหมอบอกว่า อ่ะ ให้ใส่ไปเลย แล้วลองใช้ชีวิตไปกับเหล็กนั่นเลยอย่างเงี้ย
อืม
นิ้งมีความเห็นว่ายังไงครับว่าแบบว่าเคสลักษณะเนี้ย คือถ้าเกิดสมมุติเราใส่เหล็กไว้แล้วเนี่ย แล้วเรามา rehab มาฟื้นฟูแล้วเนี่ย แล้วเคสเนี่ยต้องกลับไปเอาเหล็กออกทีมันต้องฟื้นฟูอีกรอบนึงไหม หรือว่ายังไงครับ ในกรณีแรกก่อนนะกรณีที่ใส่เฝือกไว้เนี่ย
แน่นอน อืม
บางทีอาจจะเด็กอยู่เนาะ
อืม
แล้วก็ใส่ดามกระดูกให้ติดกัน ถอดเฝือกออกมาแล้ว หมอให้ฝึกนู่นนี่นั่น แล้วนัดไปเอาเหล็กออกเนี่ย เคสอย่างเงี้ยแตกต่างจากเคสที่ใส่ยาวๆไหมครับ
อืม มันผ่าทั้งคู่ไม่ว่าเอาเหล็กเข้าหรือเอาเหล็กออกผ่าทั้งคู่การผ่าทุกอย่างว่ามันต้องมีมี
อ่า มันผ่าทั้งคู่ ครับ
pre op post op ที่ดี pre op post op หมายถึงว่าการเตรียมตัวก่อนผ่าและการฟื้นฟูหลังผ่าเนาะไม่ว่าจะเป็นการเอาเหล็กเข้าไปดามให้กระดูกมันติดกันหรือเป็นการกระดูกติดแล้วเอาเหล็กออก
อา อืม
ทั้งสองอย่างเนี้ยทำให้ฟังก์ชันเสียทั้งคู่เพราะฉะนั้นมองว่ารอบแรกก็ต้อง rehab รอบสองก็ต้อง rehab ด้วยมันไม่มีทางที่เราเอามีดกรีดผ่านเนื้อเยื่อต่างๆแล้วพอเราเอาเหล็กออกปุ๊บฟังก์ชันมันจะกลับมาไม่ว่ากระดูกจะติดดีหรือไม่ติดดีก็ตาม
อืม เพราะว่าแน่นอนเราเรากรีดมันก็เป็นแผลเนาะ
อืม
พอเป็นแผลทุกคนเป็นแผลก็เจ็บ
จริง
<chuckles> เพราะฉะนั้นการลงน้ำหนักอาจจะไม่เหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นบางคนคิดว่าแบบ
อืม
บางเคยมีคนไข้ถามผมนะ นี่จากประสบการณ์ขอแชร์นิดนึงก็คือคนไข้บอกว่าก็เดี๋ยวรอให้เอาเหล็กออกไปแล้วก็ทำทีเดียว เพราะยังไงก็ต้องผ่าออกทีนึง
ว้าย
เราก็จะบอกว่าอย่างนั้นไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าการที่เรามีต้นทุนกล้ามเนื้อที่ดีก่อนที่เราจะผ่าตัดเนาะ
เออ
ไม่ว่าจะเอาเหล็กเข้าเหล็กออกเงี้ย แน่นอนทุกอย่างมัน drop ลง แต่สมมุติถ้าเกิดเรามีกำลังกล้ามเนื้อมี condition ของกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เวลามัน drop ลงสมมุติเรามีสิบแต้ม เรา drop ลงสาม เราเหลือเจ็ด
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นเนี่ยก่อนเข้าไปเอาเหล็กเข้าเหล็กออกเนี่ยเรามีอยู่สี่
อืม
พอมันหายไปสามเท่ากันเราจะเหลือแค่หนึ่ง แล้วเวลาที่เราจะฟื้นฟูกลับมาเนี่ยมันจะใช้เวลามากกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเตรียมตัวก่อนเข้ารับการผ่าตัดโดยการที่เราอาจจะเอ็กซ์ไซส์หรือเราคงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไว้เนี่ยทั้งก่อนและหลังจาก
อืม
rehab เพื่อฟื้นฟูเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่เราทำให้เรา return กลับมาเข้าสู่ฟังก์ชันได้ด้วย ไม่ใช่แค่แบบว่าเอ้ยเรารอทำหลังผ่าเสร็จทีเดียวหรือไงก็ต้องทำอยู่แล้วตอนนี้ก็นั่งเฉยๆไปอย่างนี้คือเข้าใจผิดนะอันนี้ครับ
จริง แล้วมันจะยากกว่าเดิมด้วยนะหลังผ่าเพราะว่าก่อนผ่ามันยังไม่มีอะไรเข้าไปกรีดมันยังเอ็กซ์ไซส์ตุนเก็บไว้ได้พอหลังผ่าเจ็บด้วยมุมก็ไม่ปกติน้อยอีกทำได้ไม่ดีอีกเนาะอืม
ยากกว่าด้วย อ่า อืม เพราะฉะนั้นต้องแบบว่า ดูแลตั้งแต่ต้นเลยยันท้ายเลยนะครับ
ใช่
อันนี้ก็สำคัญสำหรับคนไข้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
ครับหรือในบางเคสที่เป็นแบบโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนาะ
อืม
อืม
แล้วไม่กล้าลงน้ำหนักเพราะกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวกระดูกฉันอันนี้คือกลัวแหละไม่ได้แบบ
อืม
แหยงและอันนี้
อา ๆ
อ่ะแหยงคือกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะหักหรือมันจะร้าวอีกไหม
แหยงอืม
เออ
ทั้งๆที่คุณหมออาจจะให้เริ่มแตะได้
อืม อืม
ครับ
เนาะอาจจะ partial ได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
แล้วก็กลัวไม่อยากลงน้ำหนักทีนี้พออายุเยอะเนาะสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องความแบบความทนความฟิตอาจจะหายไปเลยเนาะ
อืม อืม
อืม
ยืนปุ๊บอาจจะหน้ามืดเลยได้
อืม
อืม
ใช่ไหมหรือว่าอาจจะมีผลกับอย่างอื่นเรื่องความหน่งความเหนื่อยอีกถ้าเขาไม่ได้เอ็กซ์ไซส์หรือแบบฝึกตรงนี้ไว้นะครับก็มีผลพอสมควรเลย
ใช่ อืม
อืม ดีมากครับ ก็คือนอกจากปัญหาที่พูดกันมา มันมีเรื่องของที่มองไม่เห็น เช่น แบบว่าเรื่อง cardio เนาะ เรื่องความฟิต เรื่องของการที่เปลี่ยนท่าทาง
ใช่
อย่างคนบางคน
อืม
คนสูงอายุเนาะ บางทีเคยเดินได้ อ่า ไปกลับห้องหนึ่ง เงี้ย แล้วพอหลังจากที่พามานั่งนานแค่ลุกเฉย ๆ ก็ไม่ไหวแล้ว อย่างเงี้ย มันแสดงว่าเริ่มมีสัญญาณที่ไม่ค่อยดีในการที่เราหยุดนานเกินไป เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย เคสลักษณะเนี้ยต้องพยายามเคลื่อนไหว หรือว่ามาฟื้นฟูให้ถูกต้องด้วยเหมือนกันนะครับ
เนาะหรือถ้าเขามีโปรแกรมการเอ็กซ์ไซส์ที่ดีที่เราแบบเราเราโปรแกรมให้เขาได้แล้วอะครับ
อืม
อืม
เป็น home program ที่เขาแบบเฮ้ยไปทำวันละแบบ สี่ห้า ท่าด้วยตัวเองทุกวันอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้เขาฟื้นฟูได้เร็วนะครับซึ่งเนี่ยพี่มีเคสหนึ่งอายุเกือบแปดสิบแล้วนะครับแล้วแบบวันนั้นก็เหมือนสะดุดแค่รองเท้ามั้งแล้วก็มีร้าวที่ข้อเท้า
อืม ครับ อืม
อืม
เนาะเคสเนี้ยดีมากเลยก็คือช่วงที่แบบลงน้ำหนักไม่ได้เอ็กซ์ไซส์แขน
อืม
เอ็กซ์ไซส์ช่วงตัวเอ็กซ์ไซส์พวกแบบนั่งย่ำเท้าอยู่กับที่ยกเข่าเพื่อให้สะโพกมันมาบิดตัว
อา
อืม
stretching ฝึกหายใจ
อืม
ในช่วงแรกพอหมอเริ่มให้ลงน้ำหนักเสร็จเราเริ่มเอาขึ้นมายืนบนแบบ จับตัวเอ่อ walker เนาะยืนย่ำเท้าฝึก
Walker ครับ
balance ฝึกการขยับฝึก step อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเคสเนี้ยพอสุดท้ายพอลงน้ำหนักได้ปุ๊บอะเอ็กซ์ไซส์ต่ออีกนิดหน่อยเขา return กลับไปเต้นที่เขาแบบไปเข้าแบบมีเต้นอะชมรมที่
อืม
ลีลาศไหม?
แบบว่าเต้นลีลาอะไรพวกนั้นน่ะ
เออ
อันนี้คือ perfect มากเลยนะในทุกๆเหลี่ยมมุมคือดีมากอืม
ใช่ก็คือเต้นก็คือเต้นได้เลยแล้วเคสเนี้ยเราเข้าไป rehab แบบตามโปรแกรมแต่ละอันนะแค่ประมาณสักสองสองครั้งถึงสามครั้ง
อืม
อืม
เอง ให้เป็นช่วง
อืม
phase ด้วยซ้ำว่าอ่ะโปรแกรมแบบนี้อ่ะทำไปเลยสองอาทิตย์โปรแกรม
แสดงว่าดูแล ดูแลดีเลย
ทุกแง่มุมด
แบบนี้ ซึ่งเขาแบบถ่ายวิดีโอเก็บทำทุกวัน
ี
ขยันด้วย
อืม
ขยัน
อืม
คนไข้ตัวอย่าง
มาก
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดขยันทำตาม
ใช่
Protocol ทุกอย่างส่วนใหญ่จะ return ได้ดี
ใช
นะครับ เหมือน่กับว่าอย่างเมื่อกี้
ใช่
keyword หนึ่งเลย พอพี่นันบอกว่าคุณหมอบอกว่าไม่ให้ลงน้ำหนักที่ขา แต่สิ่งที่ทำก็คือเราออกกำลังกายแขนได้นี่
อืม
เรายังขยับลำ
ใช่
ใช
ตัวได้นี่ มัน่ทำให้ปัญหาในเรื่องของความ เอ่อ เหนื่อยของ cardio เนาะ
อืม
ของหัวใจเนี่ยยังฟิตอยู่ เพราะฉะนั้นพอมีความฟิตเวลาเรามาเดินน่ะ มันก็ยังใช้ตรงนี้ที่เราออกกำลังกายตรงอื่นเพื่อมาช่วย เพื่อทำให้เราเดินได้ดีขึ้นด้วยเหมือนกัน เทียบกับคนนั่งเฉยๆ มันก็จะ
หรือว่านอนไปเลย
อาจจะไม่ดีเออ ใช่นอนเฉยๆ
อืม
ยกขาไว้อย่างเดียวเนี่ย แค่จะนั่งแค่จะยืนก็ลำบากแล้ว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือเคล็ดลับหนึ่งเลยที่ทำไมสมมติเรามีเพื่อนเนาะ คนนี้ผ่าเหมือนกันเลย คนนี้หักที่เดียวกันเลย แต่เขากลับมาทำ ฟังก์ชันได้เร็วกว่าได้ดีกว่าเรา นี่แหละคือเคล็ดลับส่วนหนึ่งนะครับ อืม
เนาะเนี่ยก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเ
อืม
อืม
ป็นคำถามยอดฮิต
ใช่
ยอดฮิต
คำถามเด็ด
ทุกอี
คือ
พี
เด็ดเด็ดจาก
อุ้ยตื่นเต้น
ทุกอีพี
เด็ดเด็ดจากยอดเลย
เฮ้ย
สุดท้ายนี้นะครับสำหรับน้องนิ้งนะครับมีสิ่งที่อยากฝากท่านผู้ชมท่านผู้ดูไว้ว่าอย่างไรครับผม
มันคืออะไร โอ้อยากฝากว่าการ ดูแลตัวเองหลังผ่ามันสามารถแย่ได้ถึงขนาดที่ฟังก์ชันไม่กลับมาเลย จากเคยวิ่งได้กลายเป็นติดเตียงเลย ไปจนถึงกลับมาได้สมบูรณ์และดีขึ้นด้วย คือโอ้จากคนแก่เดินได้ปกติตอนนี้สามารถเดินได้มากขึ้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น keyword ของของการจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือการฟื้นฟูให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการทำกายภาพบำบัดก่อนผ่าและหลังผ่า อย่างที่บอกมันไม่ใช่ตัวเลือกมันคือหัวใจ หัวใจของการกลับสู่ฟังก์ชันเดิมที่เคยทำเลย เพราะฉะนั้นอยากให้ใส่ใจมากๆ แล้วก็ มันไม่มีทางเลยที่จะอยู่บ้านแล้ว พยายามจะทำสิ่งต่างๆให้เหมือนเดิมแล้วกลับมา เพราะฉะนั้นให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนตัดสินดีกว่าเนาะ ถามหมอว่าควรดูแลตัวยังไง ไปพบนักกายภาพบำบัดฟื้นฟูตามโปรแกรมที่เหมาะสมอย่างเหมือนคนไข้พี่นันเนี่ยมันน่าจะกลับมาได้ดีกว่าเราทำเองแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเชียร์ให้ทำกายภาพบำบัดก่อนและหลังการผ่าทุกครั้งนะคะ ถ้ามี fracture หรือมีกระดูกหักหรือแตกเนาะอืม
นะครับสิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
อืม
อืม
เชื่อคุณหมอ YouTube
เอ้ยไม่ได้เลย
เออ
เนาะ
เดี๋ยวนี้นะด้วยความที่เราก็อยู่ในแพลตฟอร์มนี้เหมือนกันเราต้องพูดกันว่า
ไม่ได้เลย เออเราก็เป็นหมอ YouTube เหรอ
มันก็เป็น YouTube เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องบอกว่าด้วยทุกวันนี้โลกโซเชียลมันกว้าง มันมีสื่อเข้ามาหาเราเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องกรองว่าสื่อไหนเชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้นะครับ
อืม
อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวเราดูแลแบบผิดๆแทนที่จะได้สิ่งที่ดีกลับไปอ้าวกลับกลายเป็นแย่กว่าเดิม
อืม อืม
เพราะฉะนั้น่
ใช
คุณหมอนักกายภาพที่เขาดูแลท่านที่อยู่ในโรงพยาบาลนี่แหละที่เขามีใบประกอบถูกต้องอะไรเนี่ย ให้เชื่อท่าน <laughs> ดีกว่าไปเปิดเจออันนี้แล้วเชื่อเลยเพราะบางท่านเดี๋ยวนี้มีข่าวเยอะเนาะอาจจะไม่ใช่หมอจริงก็ได้
อืม
อาจจะเป็นหมอปลอมเยอะแยะ
นะครับ หมอปลอม
ไว้น่ากลัวอืม
มากมาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ส่งเสื้อแบบชุดกาวอะไรก็
ซื้อได้นะ
ซื้อได้ตาม
หาซื้อได้
เออซื้อ
ตาม
ตามร้าน
ได้นะ
ตลาดชอ
ขายยาทั่วไป
แอปส้มแอปส้มบ้านส้ม
Shopee อ่า นะครับเนาะฉะนั้นวันนี้ก็แบบเราได้เนื้อหาสาระมากมายเลยเกี่ยวกับกระดูกหักแล้วมันส่งผลปัญหาอย่างไรแล้วเราจะต้องดูแลปฏิบัติตัวและทำยังไงบ้างเนาะเพื่อให้ผลลัพธ์มันออกมาดีที่สุดนะครับวันนี้ก็ถือเป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ได้ร่วมพูดคุยกับนักกายภาพบำบัดดุสิตาสุขเจริญนะครับ
เออ
แล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากพลาดสาระนะครับดีๆแบบนี้อย่าลืมกดบ้านแดงนะกด YouTube นะครับ Kanya Clinic นะอันนี้เป็นช่องทางออนไลน์เหมือนกันแต่นี้ช่องนักกายภาพจริงนะฮะ
อันนี้เชื่อถือได้
ช่องนักกายภาพจริงมีใบประกอบทุกท่าน <laughs> นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติ๊งๆนะครับ
นะครับพบกับพวกเราได้อีกในครั้งต่อไปแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมดร.กายภาพบำบัดนันท์อุดมเฉลิมพัฒน์
และผมนักกายภาพบำบัดพงศธรและไมเกตนะครับขอลาไปก่อนกับรายการคุยกันเองแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับมาติดตามชมกัน
เอ
เอ